ให้จำใส่กะลาหัวเธอมีฉันเป็นแฟนตัวจริง
สวัสดีครับ พวกเราวงรถซ่าครับ ฝากพวกเราวงรถซ่าด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็พวกเรามี Single ใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าแฟนไม่ใช่ของเล่นนะครับ สามารถหาชมกันได้ทาง YouTube หรือว่าขอฟังกันได้ที่สถานี เอฟ เอ็ม ทั่วไปนะครับ ทุกสถานีนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราไปอยู่ในมือถือของคุณได้กดดอกจัน สี่เก้าหกแปดสี่เก้า นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสศิลปิน ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ฝากพวกเราวงรถซ่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
ได้ยินว่าเธอคนนี้เป็นแฟนฉัน เธอเป็นแฟนฉันตัวเป็นๆอย่าทำเหมือนเมื่อตอนยังหลบ